สวัสดีครับพบกับผมตรงๆนะครับผม วันนี้เราจะมากินข้าวแกงกะหรี่ของเอ่อแม่น้องตั้งต้นนะครับ ซึ่งเป็นแม่ของเพื่อนน้องผมนะครับ วันนี้ผมจะมากินข้าวแกงกะหรี่นะครับผม คือเราก็ไม่ได้อัดคลิปในช่อง YouTube มานานแล้วใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมจะได้รับโอกาสพิเศษนะครับ ผมก็จะกินเลยนะครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา กลิ่นของมันเนี่ยหอมมากเลยนะครับผมเทียบเคียงกับร้านได้ร้านดังๆได้เลยนะครับ รสชาติของแกงมันเข้มข้นมากนะครับ มันไม่จืดเกินไปนะครับ ส่วนตัวเนื้อตุ๋นนะครับ เราจะมาลองชิมกันนะครับ คือมันเป็นเนื้อที่แบบประมาณว่านุ่มมากนะครับผม คือกินแล้วมันละลายไปได้เลยนะครับ แล้วเราตักใส่ข้าวกินพร้อมกันนะครับ อร่อยมากๆเลยครับ คือสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม อร่อยจนเปิดร้านได้เลยนะครับผม คือมันอร่อยมากๆครับ ผมขอชิมอีกคำนะครับ ก่อนก่อนจากลา
ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณคุณแม่
ขอบคุณคุณแม่น้องตั้งต้นนะครับ